สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามคลิปในช่องของผมนะครับ ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่า เกี่ยวกับพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ที่เป็นพระพุทธรูปที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 100 ปี ในจังหวัดยโสธรนะครับ นำมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกันนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แล้วก็ขอให้พี่ๆรับฟังโดยเหตุผลนะครับ ผมอาจจะพูดในเรื่องของวัตถุมงคลเสียมากกว่า เพราะว่าเนื่องจากคลิปที่เล่าถึงประวัติการสร้างนะครับ คลิปที่เล่าถึงประวัติการสร้าง ผมก็เคยได้เล่าแล้วนะครับ เคยได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ พี่ๆก็ให้การติดตามรับชมมากนะครับ เกือบถึง 10,000 ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สืบเนื่องด้วยจังหวัดยโสธรนะครับกำลังจะจัดสร้าง วัตถุมงคลนะครับ คือเป็นเหรียญและพระบูชา ของหลวงพ่อพระมงคลรุ่งโรจน์ หรือหลวงพ่อพระสุกในความเข้าใจของคนจังหวัดยโสธร นะครับ ในการจัดสร้างครั้งนี้แม่งานใหญ่เป็นสำนักงานคลังจังหวัดยโสธร หากใครสนใจนะครับพี่ๆหากใครสนใจอยากจะเช่าบูชา ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานคลังจังหวัด ศาลากลางจังหวัดยโสธรนะครับ ติดต่อได้นะครับ ผมก็ ถือได้ว่าเป็นสะพานบุญก็แล้วกันนะครับ ผมเป็นสะพานบุญให้หากใครอยากจะเช่าบูชานะครับ เป็นวัตถุมงคลที่เป็นพระประจำเมืองจังหวัดยโสธร เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดยโสธรนะครับ ก็สามารถติดต่อกันได้ จะมีพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกในเดือนกันยายนคือเดือนที่ 9 นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 เวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีนะครับ 9 วินาที จะมีการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ จากเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับ มาหาผมครับ <laughs> กลับมาหาผมม่อนสุภกรนะครับพี่ๆอันนี้ชัดไหมครับนะครับ คลิปพระท่ากระดานก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> กล้องผมไม่ค่อยชัดนะครับ ผมจะมาเล่าวันนี้ก็คือเป็นพระนะครับ เป็นวัตถุมงคล ถือได้ว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นแรกที่ได้สร้างขึ้นเมื่อปี 2536 อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงตาพวงสุขินทรินโย เกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน ศิษย์สายหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นนะครับ ผู้รู้ผู้ทันผู้เห็นหลวงปู่เสา และได้เรียนวิชากรรมฐานจากหลวงปู่มั่น ผู้บุกเบิกวัดถ้ำขามร่วมกับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ถือได้ว่าท่านเป็นศิษย์ ของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร อีกรูปหนึ่งก็ว่าได้นะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของจังหวัดยโสธรนะครับวัตถุมงคลในมือของผมณขณะนี้นะครับเป็น ถ้าตามหนังสือหลวงตาเนี่ยจะบอกว่าเป็นสมเด็จรุ่นหนึ่ง สร้างในปี 2536 ปัจจุบัน 30 ปีพอดีเท่าอายุผมเลยนะครับ 30 พอดีนะครับ จำนวนการสร้างนี้ 697 องค์นะครับที่ฝังตะกรุดทองคำคือในมือของผมเนี่ยครับที่ฝังตะกรุดทองคำ697 องค์ส่วนที่เป็นพระผงเฉยๆที่ไม่ได้ฝังตะกรุดทองคำนั้นมีทั้งหมด 412 องค์นะครับ 412 องค์ ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่เป็นรุ่นแรกที่ได้สร้าง ล้อพิมพ์ที่ได้มีได้นำหลวงพ่อพระมงคลรุ่งโรจน์ที่หลวงตาพวงได้ตั้งชื่อใหม่นะครับ ว่าเป็นพระจากพระคัมภีร์พระพุทธเจ้า เป็นพระมงคลรุ่งโรจน์แล้วภายหลังมีความเชื่อว่าพระองค์นี้คือหลวงพ่อพระสุขที่จมแม่น้ำโขงนะครับ ที่จมแม่น้ำโขงที่เวิร์นสุขหรือเวิร์นพระสุขนะครับและมีการงมขึ้นมานะครับอันนี้เป็นตำนานเป็นความเชื่อผมไม่ขอก้าวก่ายนะครับเรามาพูดถึงวัตถุมงคลนะครับ และนี่ก็คือตะกรุดทองคำนะครับที่ในการสร้างนะครับถือได้ว่าถ้าสภาพสวยๆนะครับถ้าพระรุ่นนี้สภาพ สวยๆเนี่ยในจังหวัดยโสธรเนี่ยก็มีราคาค่านิยมที่ เล่นกันหากันสูงนะครับสวยๆผมเห็นเขาเช่าบูชากันก็น่าจะ 3-4 พันบาทนะถ้าสวยๆนะครับแต่ของผมก็ถือว่าไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับ เจ้าของเก่าเขาใช้กาวติดเกศาหลวงตาพวงมาด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นตะกรุดทองคำนะครับเป็นพระรุ่นแรกที่ได้นำหลวงพ่อพระมงคลรุ่งโรจน์หรือหลวงพ่อพระสุขนำมาใส่ไว้ในวัตถุมงคลและเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับและมีส่วนผสมของเกศานะครับเกศาของหลวงตาพวงอันนี้คือเกศาของหลวงตาพวงนะครับพี่ๆ นะครับ หลวงตาพวงท่านเป็นพระที่มี ตบะบารมีแล้วก็มีวิทยาคมที่เข้มขลังมากตามความเชื่อของคนท้องถิ่นนะครับแม้แต่ผมก็มีประสบการณ์กับหลวงตานะครับ อันนี้เป็นรอยกระเทาะนะครับกระเทาะมาจากเจ้าของเก่า เราจะเห็นเนื้อหามวลสาร ที่อยู่ด้านในอันนี้ก็ถือว่าเป็นตำหนิพระของพระผมนะครับ แต่ว่าจะหนักไปที่เกศานะครับเกศาจะเยอะมากเลยนะครับพระนะครับของผม ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับด้านหลังนี้จะเป็นรูปเหมือนของหลวงตาพวงนั่งสมาธิอยู่ในใบโพธิ์นะครับก็จะเขียนว่าเป็นพระอาจารย์พวง ถัดลงมาก็จะเป็นสัญลักษณ์กฎกับบาทก็คือเป็นสัญลักษณ์ของพระ สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นี่นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นวัตถุมงคลนะครับ ผมก็ถือได้ว่าทางจังหวัดยโสธรก็กำลังมีการประชาสัมพันธ์ให้ สาธุชนต่างๆ มาเช่าบูชาและมาจองวัตถุมงคลกัน ผมก็เลยพอดีผมมีอยู่หนึ่งองค์ พอดีเป็นพระผงรุ่นแรกของหลวงพ่อพระมงคลรุ่งโรจน์หรือหลวงพ่อพระสุกที่หลวงตาพวงท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้เมื่อปี 2536 นะครับก็ 30 ปีพอดี พระองค์นี้อายุ 30 ปีพอดีนะครับ เป็นเนื้อเป็นตะกรุดทองคำแล้วก็เป็นรุ่นแรกที่เป็นพระสุกรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับพี่ๆอันนี้ก็เลยนำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ส่วนประวัติของหลวงตาพวงที่ท่านเคยมีอภินิหารเรื่องเดินข้ามแม่น้ำชีไปบิณฑบาตที่ฝั่งอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดผมก็เคยเล่าคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ๆก็ไปติดตามรับชมได้นะครับ เมื่อกี้เกริ่นไปว่าผมเคยมีประสบการณ์กับหลวงตานะครับ ผมขอเล่าหน่อยก็ได้นะครับ ผมจะขอเล่าประสบการณ์ของผมนะครับ พี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เมื่อปี 2559 นะครับ ผมเรียนจบพอดียังไม่มีงานทำนะครับ ครอบครัวของผมเนี่ยแม่ผมขายกาแฟเปิ่นคือกาแฟโบราณชงอยู่ที่ข้างถนนอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทนะครับสวนพญาแถนจังหวัดยโสธร มีแม่ค้าท่านหนึ่งนะครับ ขายอยู่ข้างกันนะเปิดแผงข้างกัน เป็นร้าน สับปะรดนะครับเขารับมาจากอำเภอ ท่าอุเทนจังหวัดนครพนม เขาเป็นหมอดูนะครับ <laughs> ผมก็เป็นเด็กจบไปโอ้จะมีงานเหตุบ่เนาะนะครับ ก็คือโอ้จะมีงานทำไหมเนาะก็เลยอยากจะไปดูดวงสักหน่อยนะครับ ชงกาแฟเสร็จก็เลยไปดูดวงนะครับ ดูลายมือนะครับพี่ๆหมอดูนี่ดูลายมือ พอกางลายมือออก หมอดูนี่ทักเลยนะครับหมอดูนี่พูดเป็นภาษาท้องถิ่น บอกว่า โอ้ เจ้านี่มันลูกพระตัวนี่พระว่า <laughs> นะครับ มีพระพ่อเจ้านี่คุ้มครองอยู่เพิ่นว่าสินะครับ หมายถึงว่าอ๋อคุณนี่มัน ลูกพระนะ พ่อของคุณที่เป็นพระเนี่ยตามคุ้มครองอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ วินาทีแรกที่ผมได้ฟังจบเขาพูดนะครับ ผมเนี่ยความคิดผมมันโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อสมัยผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับ คือความเชื่อของคนท้องถิ่นเนาะเด็กที่ไม่แข็งแรงกินข้าวไม่ได้เยอะก็จะสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่เนี่ยนะครับ ก็จะพาไปหาพระให้พระเนี่ยผูกแขนให้พระรดน้ำมนต์ให้ แล้วให้พระเนี่ยรับเป็นลูกนะครับ ผมความคิดเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ ย่าผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ปัจจุบันย่าผมเสียชีวิตแล้วนะครับ ย่าผมเนี่ยเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนผมเนี่ยอ่อนแอมากนะครับ เป็นภาษาอีสานจะว่าเป็นขี้โรคนะครับ ก็คือมีโรคหลายโรคนะครับ ก็รุมเร้าเป็นเด็กไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ปู่กับย่าพาขี่รถนะครับปิกอัพนะครับ เก่าๆนะครับ ปัจจุบันรถคันนี้ก็ยังอยู่ <laughs> ขี่รถปิกอัพไปหาหลวงตาพวงนะครับ หลวงตาก็เมตตานะครับ อุ้มผมไว้ที่ตักนะครับ และเมตตาเป่ากระหม่อมให้ แล้วก็บอกว่า เออ เดี๋ยวสิเอาไว้เป็นลูกเด้อนะครับ ก็คือ เออ เดี๋ยวจะเอาไว้เป็นลูกนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ย่าผมเล่าให้ฟังเท่านี้ ผมก็เลยมานึกขึ้นได้ อ๋อ หลวงตาพวงท่านเคยกล่าวไว้ว่าเดี๋ยวรับเป็นลูกนะครับ ซึ่งมันก็เลยสอดคล้องกับคำพูดของหมอดูว่า โอ้ เจ้านี่มันลูกพระเด้อ ก็อ๋อ คุณนี่มันลูกพระนะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นความบังเอิญที่ตรงกันนะครับ หรืออาจจะหมอดูคู่หมอเดาว่าเขาอาจจะเล่าให้มันตรงกับเหตุการณ์ที่ไม่รู้จริงไม่จริง แต่ว่ามันเคยเกิดกับเราครับ อันนี้มันก็เป็นความเชื่อที่มันยากที่จะหยั่งถึงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเองนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเอง ผมเนี่ยในฐานะคนจังหวัดยโสธรเนี่ยก็อยากจะเผยแพร่บารมีของหลวงตาพวงด้วยนะครับ ทั้งประสบการณ์ที่ท่านเดินข้ามแม่น้ำชี ไปบิณฑบาตฝั่งอำเภอพนมไพร ก็มีคนรู้คนเห็น และมีชื่อตัวตนชัดเจน สามารถสัมภาษณ์ได้ลงหนังสือ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ผมฝากพี่ๆรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมฝากไว้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นวัตถุมงคล ก็ถือได้ว่าเป็นการเผยแผ่บารมีนะครับพี่ๆ เผยแผ่บารมีพระรุ่นนี้นะครับ หรือหากใครอยากจะสนใจอยากจะสั่งจองก็ติดต่อไปได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดยโสธร ศาลากลางจังหวัดยโสธรนะครับ เอาวันนี้เรามาเล่าประวัติกันเท่านี้นะครับพี่ๆ <laughs> นะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วย ม่อน คลาสสิคนะครับ เอาละครับ วันนี้พบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ